เราผลิตจากชาที่มีอายุของต้นชามากกว่าร้อยปี เหนือจากระดับน้ำทะเลเกิน หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น และที่สำคัญต้องเป็นเกษตรธรรมชาติหรือ Natural Agriculture สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตาดปลาแคมป์ออร์แกนิกฟาร์มสเตย์นะครับ ผมสุภาพชยนต์ภารกุล ที่นี่เราเป็นออร์แกนิกฟาร์มนะครับ ธุรกิจหลักๆของเราที่นี่ก็เรื่องทำชา ชาเรามีสองแบรนด์ก็คือ Royal Assam และก็ King's Assam ซึ่งที่มาของคำว่า Royal Assam หรือ King Assam คำว่า Royal Assam นั้น Royal แปลว่าชั้นเลิศนะครับ หรือว่าใหญ่หลวง เพราะฉะนั้น เป็นชา อัสสัมชั้นเลิศนะครับ ส่วนคำว่า King อัสสัมนั้นที่นี่อยู่ในบ้านเมืองกะ บ้านเมืองกะนี่มีตำนานพ่อขุนหลวงวิลังกะอดีตกษัตริย์เมืองเชียงใหม่เมื่อ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี เราก็ตั้งชื่อว่า King's มีเอสนะครับ เพื่อระลึกถึงท่านนะครับ โดยใช้แบรนด์ King's Assam ที่นี่ผมอยู่มาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ก็เนื่องจากว่าเรียนเกษตรนะครับ แล้วก็ชอบธรรมชาติ ก็เลยหาที่ที่อยู่กับป่าเขาลำธารเนี้ย ก็ได้ที่ที่ติดลำธารเนี่ยประมาณ มากกว่า ยี่สิบห้า ไร่ พอทำไปทำมาก็มีที่พักทำเป็นบ้านพักส่วนตัว และก็อยู่ใกล้ๆสวนชาที่พระบาทสีลอย ความโดดเด่นของชาของเรานะครับ Royal Assam และก็ King Assam ก็คือ เราผลิตจากชาที่มีอายุของต้นชามากกว่าร้อยปี และก็ต้องปลูก เหนือจากระดับน้ำทะเลเกิน หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น และที่สำคัญต้องเป็นเกษตรธรรมชาติหรือ Natural Agriculture ชาแต่ละยอดดอยเนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสภาพลมฟ้าอากาศ บางที่ก็อาจจะขม บางที่ก็อาจจะฝาดอาจจะเฟื่อนมากน้อยแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้น นอกจากความโดดเด่นในเรื่องของ พื้นที่ปลูกอายุชาและก็ความเป็นธรรมชาติของการผลิตแล้วเนี่ย รสชาติอย่างที่บอกสำคัญมากว่าบางทีความสูงได้ นะครับอายุได้แต่รสชาติไม่ผ่านรู้ได้ยังไงก็เรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับในการตรวจสอบว่า ชาอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะเราปกติส่งออกจีนนะครับปกติชาวจีนเข้ามาชิมกันที่นี่เลย ชาที่เราใช้ผลิตนะครับคือเป็นชาภาษาสากลเรียกว่าพันธุ์อัสสัมหรือใบเมี่ยงนั่นเองนะครับชาหนึ่งต้นเนี่ยเราสามารถเก็บยอดชามาโดยใช้หนึ่งยอดตูมสองใบบานเท่านั้นในกระบวนการผลิตตอนนี้เราทำอยู่ประมาณสี่ชนิดชาด้วยกันชาต้นเดียวกันเนี่ยนะครับอยู่ที่กระบวนการที่แตกต่างกันไปรสชาติก็แตกต่างกันด้วยก็คือเราจะทำชาเขียวหรือชาปูเออร์นะครับชาดำชาขาวและก็ชาสีทองการทำชาดำแล้วต้องแยกโรงงานกันเพราะกลิ่นมันต่างกันนะต้องมีอีกโรงเลยมีโรงงานชาเขียวโรงงานชาดำช่วงหน้าฝนเราจะทำชาดำเพราะชาดำต้องผ่านความชื้นด้วยในกระบวนการเพราะนั้นเราผึ่ง แล้วก็เราก็มาปั่นปั่นประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับในเครื่องปั่นแล้วก็มา ผึ่งอีกทีนึง ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็มานวด นวดนานหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลา สี่สิบ นาทีถึงชั่วโมง เพื่อให้มันมันช้ำออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มเลย หลังจากนั้นก็ไปคลายตัวเพื่อให้มันไม่เป็นก้อนคลายตัวเสร็จเข้าห้องหมักควบคุมอุณหภูมิใช้ฮีเตอร์และพ่นหมอกเข้าไป อันนี้เวลาก็ต้องเป๊ะอีกนะครับเป็นเคล็ดลับจะได้ชาออกมาสีแดงทองนะครับไม่แดงขุ่นถ้าแดงขุ่นนี่เราจะไม่เอาเลย ถ้าหมักนานเกินไปก็เสียหายอีกนะครับ หลังจากนั้นเขามาทำการอบหลังอบให้แห้งเสร็จแล้วเนี่ยถ้าวันไหนมีแดดเขาต้องมาตากแดดอีกทีนึงเขาเรียก and made sunrise การตากแดดเพื่อทำลายกลิ่นบางอย่างออกไปแล้วก็เก็บเข้าห้องเก็บที่ควบคุมอุณหภูมิอีกนะครับทุกหนึ่งกระป๋องของการจำหน่ายชา Royal Assam เราจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเพื่อเด็กกำพร้าและผู้ยากไร้นะครับหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับเพราะนั้นถ้าเราอุดหนุนสนับสนุนของชาแบรนด์ของเราในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตาดปลาแคมป์ออร์แกนิกฟาร์มสเตย์แล้วเรายังได้ร่วมบุญกับเด็กกำพร้าด้วยครับ สำหรับการติดต่อนะครับเราก็จะมีแฟนเพจนะครับ Royal Assam Tea Factory นะครับมีสองเพจนะครับหรือตาดปลาแคมป์เชียงใหม่ Facebook ที่เดียวกันนะครับเพราะเรามีที่พักสำหรับแขกที่มาชิมชาและแขกทั่วไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็ได้พาไป